คุณรู้ไหมคะว่าในโลกนี้ค่ะมันมีวิธีอยู่วิธีหนึ่งค่ะที่ทำให้คุณสามารถเอางานของคนอื่นนะคะมาใช้ได้ค่ะโดยไม่ต้องขออนุญาตแล้วก็ไม่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ด้วยค่ะก่อนอื่นนะคะครูขอเล่าให้ฟังก่อนว่าการคุ้มครองลิขสิทธิ์เนี่ยเกิดขึ้นนะคะก็เพราะว่าเขาอยากจะให้คนที่สร้างงานน่ะอย่างเช่นเวลาเราเขียนนิยายคนเขียนก็คือผู้สร้างงานคือเขาอยากให้คนที่สร้างงานนะคะได้ใช้ประโยชน์จากงานนั้นอย่างเต็มที่ทำไมเขาถึงได้มีสิทธิ์ที่จะใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่เพราะว่ามันมาจากความคิดสร้างสรรค์ของเขาเขาใช้ความคิดสร้างสรรค์เขาใช้ความวิริยะอุตสาหะในการทำจนสำเร็จกฎหมายนะคะก็เลยให้สิทธิ์เขาค่ะที่จะใช้งานนั้นอย่างเต็มที่แต่ไม่ใช่เต็มที่ตลอดกาลนะคะไม่ใช่ตลอดกาลและนานใดๆทั้งสิ้นแต่กฎหมายค่ะให้กำหนดเวลาค่ะที่เขาจะใช้ประโยชน์ในงานของเขาอย่างเต็มที่นั้นค่ะโดยในกฎหมายของประเทศไทยเรานะคะ เราได้กำหนดเอาไว้นะคะว่าให้คนเขียนนะคะคนผู้สร้างงานเนี่ยค่ะ ได้ใช้งานของตัวเองเนี่ยนะคะตลอดอายุก็คือตายแล้วบวกไปอีก50ปีอ้าวตายแล้ว50ปีแล้วใครจะเป็นคนใช้ ลิขสิทธิ์ตอนที่เราตายล่ะก็ทายาทเราไงเพราะว่าลิขสิทธิ์อ่ะมันเป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่งคือมันตกไปตามกองมรดก ยากไปไหมเอาไปว่าสมมุติว่านักเขียนคนหนึ่งเขียนงานใช่ไหมคะแล้วเขาตายแล้วลิขสิทธิ์เนี่ยค่ะมันจะไปอยู่กับลูกเขาซึ่งเป็นทายาทของเขาซึ่ง อันนี้เขาเรียกว่ามันก็เป็นมรดกปกติอะที่มันจะต้องไปอยู่กับทายาทนึกออกไหม ทีนี้ สิ่งหนึ่งที่คุณจะบอกก็คือว่าคุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่งานหมดอายุการคุ้มครองลิขสิทธิ์หมายความว่าถ้านักเขียนตายใช่ไหมคะเกิน50ปี ครูให้บวก51นะปีที่ตายบวก51เพราะว่าชัวร์สุดคุณไม่ต้องกลัวว่าคือปีสุดท้ายเนี่ยมันคุ้มครองตลอดปีไงดังนั้นเนี่ยให้บวก51เพื่อที่จะแบบว่าป้องกัน ปัญหาทุกอย่างเอาไว้บวก51ปีไปเลยนะคะทีนี้ พอ คนเขียนตายบวกไปอีก51ปีใช่ไหมมันเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่างานนั้นนะคะตกเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินหรือที่ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า public domain นั่นเองแล้วมันเป็นยังไงเหรอคะผลของมันก็คือว่าใครในโลกนี้จะเอาไปใช้ค่ะ ก็ได้ อย่างเราเนี่ยจะเอางานของนักเขียนซึ่งตายไปแล้ว50ปี51ปีนะอย่างเช่นคุณ เหมเวชกร คุณไม้เมืองเดิมคุณมนัสจันยงคุณ พลตรีหลวงวิจิตรวาทการอย่างเงี้ยใครจะเอาผลงานเหล่านี้ค่ะเอามาใช้ประโยชน์เช่นเอามาพิมพ์ซ้ำเอามาวาดเป็นการ์ตูนก็คือพิมพ์ซ้ำก็คือทำซ้ำดัดแปลงเช่นทำการ์ตูนทำคลิปเสียงทำเป็นหนังสือเสียงทำได้ทั้งสิ้นเลยค่ะคุณสามารถเอางาน Public Domain อันนี้ค่ะมาแสวงหาประโยชน์ให้กับตัวคุณเองได้อย่างเต็มที่เลยค่ะแต่ว่าครูให้เคล็ดลับเอาไว้นะคุณรู้ไหมคะว่าเวลาที่สมมุติว่าคุณไปเอางานของนักเขียน ที่หมดอายุการคุ้มครองแล้วมาอ่านอะ แล้วคุณต่างกับในกอยังไงอะในกอก็อ่านคุณต่างกับในขอยังไงในขอก็อ่าน ทำไมคุณถึงต้องถามหาความแตกต่างเพราะว่าความแตกต่างเนี่ยทำให้เราขายได้ค่ะดังนั้นนะคะครูแนะนำคุณนะคะว่าให้ใส่อะไรบางอย่างที่แตกต่างลงไปสิ่งนั้นก็คือตัวคุณเองค่ะเช่น คุณอาจที่จะวิเคราะห์งานหรือว่าวิจารณ์งานหรือว่าสอดแทรกความรู้ลงไปในงานเนี่ยก็ได้อย่างเช่นงานบางงานนะคะมันเป็นงานกะอย่างเช่นงานของพลตรีหลวงวิจิตรวาทการเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันมีความเกี่ยวเนื่องแล้วก็สอดแทรกการเมืองสมัยนั้นเข้าไปด้วยดังนั้นพอคุณอ่านจบสมมุติคุณทำเป็นหนังสือเสียงคุณเอามาอ่านออกช่อง YouTube ใช่ไหมคะคุณอ่านเรื่องจบปุ๊บคุณสามารถวิเคราะห์คือให้ความรู้เขาได้ว่าเรื่องนี้นะคะมันเกิดขึ้นเพราะว่าในยุคนั้นมีเหตุการณ์นั่นนี่นู่นเกิดขึ้นมาแล้วเรื่องนี้เกิดขึ้นเพื่อที่จะ อย่างเช่นประชดประชันสังคมหรือทำให้คนคิดในเรื่องนี้แง่มุมนี้อย่างเงี้ยคุณสามารถทำในลักษณะนั้นได้หรือว่าทำในการวิเคราะห์เทคนิคการเขียนก็ได้อย่างเงี้ย คุณทำได้เลยค่ะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้คุณทำมาจากความคิดของคุณปัญญาของคุณความวิริยะอุตสาหะความรู้ของคุณ ไอ้ของเหล่านี้ค่ะมันใส่ความเป็นตัวคุณเข้าไปแล้วมันเพิ่มมูลค่าให้กับงานแทนคุณก็จะไม่เหมือนในกอเพราะว่าอะไรเพราะในกอเนี่ยเขาไม่ได้ออกมาวิเคราะห์เหมือนคุณหรือถึงเขาออกมาวิเคราะห์เขาก็ไม่ใช่คุณเขาไม่มีความเป็นตัวคุณอยู่ในการวิเคราะห์นั้นถูกไหมล่ะ ทำอย่างนี้นะคะแล้วคุณก็จะได้ไม่ต้องกลัวอีกเลยค่ะว่างาน Public Domain ของคุณอ่ะจะไปซ้ำกับเจ้าอื่นๆนั่นเองค่ะคุณรู้ไหมคะว่าเพื่อจะให้คุณอ่ะหาประโยชน์จากงานเหล่านี้ได้อย่างเต็มที่นะ ครูช่วยคุณมากเลยครูช่วยคุณมากเลยก็คือว่า ครูตัดสินใจนะคะเปิดคอร์สขึ้นมาเพื่อจะช่วยคุณในเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยคอร์สแรกอ่ะคุณได้งาน Public Domain มาคุณจะหามันจากที่ไหนงาน Public Domain อ่ะคุณจะไปหามันจากที่ไหน แล้วคุณจะใช้มันทำอะไรนะคะคือในกรณีของงาน Public Domain ครูเอาไว้นะคะในคอร์ส ลิขสิทธิ์ครูพอดีครูเปิดคอร์สกฎหมายลิขสิทธิ์เอาแล้วครูเป็นใครมาเปิดคอร์สกฎหมายลิขสิทธิ์ครูเนี่ยเคยสอนวิชาทรัพย์สินทางปัญญาในมหาวิทยาลัยมา7ปีแล้วครูนะคะก็เคย ได้ประกาศนียบัตรทางด้านทรัพย์สินทางปัญญาคือจบทางด้านทรัพย์สินทางปัญญามาเนี่ยนะคะโดยที่ ขอไม่แจกแจงแล้วกันเอาเป็นว่าได้มา2ใบในประเทศใบหนึ่งแล้วก็เป็นe-learner ต่างประเทศอีกใบหนึ่งนะคะอย่างไรก็ตามค่ะ ครูเปิดคอร์สนี้ขึ้นมาแล้วก็ตั้งใจจะแบบว่าใช้ภาษาง่ายๆเป็นภาษาชาวบ้านแล้วครูไม่ได้สอนเฉพาะ Public Domain อย่างเดียวครูสอนทุกอย่างเกี่ยวกับกฎหมายลิขสิทธิ์เพราะว่ากฎหมายลิขสิทธิ์อะค่ะมันเกี่ยวข้องกับนักเขียนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเวลาคุณสร้างงานมาเมื่อไหร่คุณมีลิขสิทธิ์อะ ที่สิ่งที่คุณจะได้ในคอร์สนะคุณจะรู้ว่าเมื่อไหร่คุณจะมีลิขสิทธิ์ ข้อที่2ไอ้เรื่องลอกลอกลอกเนี่ยแค่ไหนเรียกว่าลอกลอกคอนเซปต์ ลอกไหมลอกไอเดียลอกไหมลอกพล็อตเรียกว่าลอกไหมลอกอะลอกตัวแรกก็คือคุณไปเอาของเขามาใช่ลอกตัวที่สองหมายความว่าผิดกฎหมายไหม ลอกคอนเซปต์มาผิดกฎหมายไหม ลอกพล็อตมาผิดกฎหมายไหมลอกเรื่องมาผิดกฎหมายไหมลอกสำนวนมาผิดกฎหมายไหมลอกชื่อตัวละครลอกชื่อ เรื่องมาผิดกฎหมายไหมเนี่ยอันนี้คุณจะได้ทราบเลยว่าลิขสิทธิ์คุ้มครองอะไรบ้างแล้ว ครูขอใช้ภาษาทางการนิดนึงนะแต่ว่าในคลาสครูจะใช้ภาษาที่ชาวบ้านที่สุดเข้าใจง่ายที่สุด อ่ะคุ้มครองอะไรบ้าง แล้วก็ อ่ะคุณเนี่ยนะคะจะได้รับการคุ้มครองเมื่อไหร่คุณทำอะไรกับงานคุณได้บ้างแล้วกรณีไหนบ้างที่เรียกว่าเป็นการทำซ้ำที่ผิดกฎหมายทำซ้ำดัดแปลงเผยแพร่ที่ผิดกฎหมายนะคะแล้วอายุการคุ้มครองลิขสิทธิ์เมื่อกี้เราพูดไปแล้วถูกปะแล้วจะไปหาอีงาน Public Domain มาจากไหนแล้ว Public Domain มันไม่ได้มีแค่นี้คุณรู้ปะสิ่งที่ครูจะพูดในคอร์สครูจะพูดละเอียดเลยเพราะว่ามันมีปัญหาหนึ่งปัญหาที่ว่า คุณรู้ไหมว่าทุกประเทศไม่ได้คุ้มครอง50ปีเท่ากันหมด นักเขียนตายบวก50ปีไม่ใช่อย่างนะบางประเทศ70บางประเทศ100บางประเทศ150เกิดคุณไปเอาไองานของประเทศที่เขาคุ้มครอง150ปีหลังนักเขียนตายเนี่ยเอามาทำเป็น ขายอะอย่างเงี้ย แล้วยังไงคะครูทำได้ไหมคะครูไปเจอกันในคอร์สยิ่งไปกว่านั้นนะคุณรู้ป่ะมันมีปัญหาหนึ่งที่ คนถามครูเข้ามาเยอะมากก็คือไอ้เรื่องทำคลิปเนี่ยเราจะเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้หนึ่งทำคลิปสองทำหนังสือเสียงเนี่ยถามครูเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับกฎหมายลิขสิทธิ์ค่ะว่า เอาเรื่องของคนอื่นมาอ่าน มาอ่านเพื่อคนตาบอดมาอ่านเพื่อคนตาไม่ดี เพื่อคนพิการเป็นละเมิดลิขสิทธิ์ไหมอ่านออก YouTube ทำยังไงให้ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์รวมไปถึงแบบว่าเกี่ยวกับคลิปว่าการลอกด้วยว่าเอ๊ะลอกแค่ไหนลอกแล้วอ้างอิงล่ะลอกแล้วอ้างอิงเนี่ย ละเมิดไหมคุณเชื่อป่ะบางกรณีลอกแล้วอ้างอิงแล้วก็ยังเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์อยู่แล้วเราจะพูดกันด้วยนะคะถึงการ ยกเว้นข้อยกเว้นมันจะมีข้อยกเว้นอยู่แล้วก็คือถ้าคุณทำอ่ะให้มันเข้าข้อยกเว้นได้มันก็ไม่ละเมิดไงคุณก็ไม่ต้องไปรับโทษไงนึกออกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะหากินทางด้านเนี้ยซึ่งเราต้องอาศัยกฎหมายลิขสิทธิ์เป็นหลักเนี่ย ทำยังไงให้มันถูกต้องเพราะว่าถ้าคุณทำไม่ถูกต้องแล้วคุณคิดว่าคุณจะรอดพ้นไปได้ง่ายๆอะนะ คุณอาจจะรอดพ้นได้ในระยะเวลาหนึ่งแต่คุณจำไว้เลยว่าทุกอย่างที่คุณทำมันจะกลับมาหาคุณเสมอไม่วันใดก็วันหนึ่งมันเป็นสัจธรรมของโลกมันส่งผลต่อคุณเสมอแหละนะคะดังนั้นเรามาเรียนกันดีกว่าค่ะทำให้มันถูกต้องกันดีกว่าค่ะเราจะได้สบายใจเราแล้วก็งานของคุณเวลาที่คุณเดินหน้ามาแล้วจุดหนึ่งอะถ้าคุณเดินมาแบบสีเทาๆไม่ค่อยถูกต้องหรือว่าสีดำเนี่ยนะพอถึงจุดหนึ่งมันช็อตมัน stop นั่นคือคุณแทบจะต้องเริ่มใหม่ถูกปะอย่างถ้าเกิดว่ามีคนกดรายงานช่อง YouTube คุณเป็นไงอะ คุณโดนลบถูกปะที่คุณทำมามันเขาเรียกว่าศูนย์น่ะคุณต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อะมันคุ้มไหมล่ะใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำให้มันขาวมาแต่ต้นอันนี้ดีเพราะว่าคุณจะทำต่อไปได้เรื่อยๆแบบไม่สะดุดอ่ะแล้วยิ่งของอย่างเงี้ยมันอาศัยการยืนระยะยิ่งทำคลิปเยอะยิ่งอยู่นานยิ่งมีคนตามเยอะมันก็ง่ายๆแค่นี้เองอ่ะคอร์สนี้นะคะราคา 5,000 บาทนะคะแต่อย่าเพิ่งเป็นลมเพราะตึงดึง ช่วงนี้นะคะใกล้ปีใหม่แล้วครูก็มีของขวัญปีใหม่มาให้คุณนะคะกล่องที่1ที่ครูให้ไปคือจับคู่ปึ้งเหลือครึ่งราคากับกล่องที่2นะคะจะเป็น เล่าเรื่องผีกับ audio book สองอันนี้มันราคา 3,000 บาทแต่ว่าจับคู่ปึ้งเหลือ 899 ที่นี่ครูยังไม่ได้ให้ลิขสิทธิ์เลยลิขสิทธิ์เอาอย่างนี้ดีกว่าใครสมัครช่วงปีใหม่นะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่5มกราคมวิชาเดียวอะนะอีกกฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ย คุณเอาเท่าไหร่ดีคุณจะเอาเท่าไหร่แล้ว <laughs> ครูให้ไปเลย999ค่ะ999ครูให้แค่10คนแรกที่เข้ามาเท่านั้นถ้าเกิดว่าคุณมาไม่ทัน10คนแรกนะครูให้เป็นคุณจะต้องไปใช้เป็นของขวัญกล่องที่1ก็คือจับคู่ปึ้งครึ่งราคาโดยที่ครูจะลดไว้ให้คุณนะคะว่าเอาไว้ก่อนเลยก็คือว่า 5,000 บาทใช่ไหมคอร์สลิขสิทธิ์ 5,000 บาทลดไว้ก่อนเลย 2,500 แล้วคุณไปจับคู่กับอะไรก็ได้ค่ะเอาราคาบวกกันเอาราคา 2,500 กับสำหรับลิขสิทธิ์นะแล้วก็ราคาคอร์สอื่นเช่นสมมุติคุณเรียนคู่กับปั้นตัวละครขั้นเทพมันราคา 3,900 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยลิขสิทธิ์ 2,500 แล้วก็ปั้นตัวละครขั้นเทพ 3,900 เอามาบวกกันปึ้งแล้วหาร 2 ลดเหลือแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ เรียกว่าครึ่งในครึ่งเลยทีเดียวนะ อยากให้ทุกคนมาเรียนกันนะคะ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีนะ บ๊ายบายค่ะ โชคดีมีชัยทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำถูกกฎหมายค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย